พ่อครูคะพอดีลักษณะที่ไม่ไม่นิ่งไม่ไม่เลือกข้างอย่างเงี้ยไปอย่างนั้นทีอย่างนี้ทีอย่างนี้ทีเป็น
เป็นความรู้สมบูรณ์
ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิบากนะคะตอนนี้
เป็นธรรมะสอง
อ่ะมันมีสองสองสองในไง ในที่เขาไม่เลือกข้างข้างสามอย่าง
ไม่เป็น
อาตมาอธิบายไปแล้วความเป็นกลาง
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นกลางที่ อ่าที่มัน
ก็กลัว
หนึ่งผู้ความเป็นกลาง เขาไม่รู้ว่าข้างไหนดีเลย
อืม
เขาแล้วก็จะไปเอาข้างไหนล่ะ
ครับเลือกไม่
อ่า
เขาไม่รู้ข้างไหนดีไอ้ความเป็นกลางของเขาก็ว่า
เป็น
คนนี้มันโง่ทีเดียวเขาไม่รู้ด้วยว่าไปเอาความเป็นกลางเป็นข้างไหนดี
ไม่รู้ดีรู้ชั่ว
อ่านี่เขาก็เลยต้องอยู่กลางๆของเขานั่นแหละ
อ่า
ช่วยตัวเองไม่ได้
อืม
ใครดูดไปทางไหนก็ไปใครดูดไปทางไหนก็ไปนี่กลางมันเป็น อ่า เป็นเหล็ก กลางเป็นอุกาบาตกลายเป็นเหล็กอ่อนที่
ลูกบอล
แรง
แล้วแต่แล้วแต่ดึงดูด
แม่เหล็กขั้วไหนเขาแรงเขาก็ดูเราไปเป็นบริวารหมด
อ่า
นะ สองความเป็นกลางเพราะเข้าใจผิด
อืม
มิจฉาทิฏฐิ ความเป็นกลางต้องไม่เข้าข้างคนดี
อืม
อยู่กลางๆไม่ต้องเข้าข้างไหน
ชั่ว
อืม
นะอยู่กลางไม่เข้าข้างไหน คนที่ไม่อยู่กับไม่เข้าข้างไหนก็คือคนโง่ไง
อืม
อืม
เราไม่รู้จะเข้าข้างไหนแต่ถ้าคุณรู้
คุณ
คุณรู้และรู้ถูกด้วยนะว่าคนดีคือฝั่งนี้คนไม่ดีคือฝั่งนี้แต่คุณมีทิฏฐิผิดว่าคนเป็นกลางต้องไม่เข้าข้างคนไหนเลยไม่ว่าดีว่าชั่ว
อืม
แล้วคุณเป็นคนทำไมวะ
ทั้งทั้งที่ตัวเองก็รู้เออ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ทั้งทั้งที่ตัวเองก็รู้ว่ามันถูกแต่ว่าไม่กล้าที่จะเข้าไป
รู้อ่าเมื่อกี้นี่คนไม่รู้อ่าไม่รู้ก็แล้วไปเถอะสนน่าสงสารแต่นี่ก็รู้
ค่ะ ค่ะ
มิจฉาทิฏฐิเชื่อว่าไอ้ความเป็นกลางคือไม่ต้องเข้าข้างคนดี
ไปหลงเชื่อตรงนั้น
อ่าแล้วเขาก็ปฏิบัติอย่างนั้น
อืม
ไอ้อย่างนี้นะ เศษสวะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรในในโลกอ่ะ เพราะฉะนั้นที่สัมมาทิฏฐิที่ดีที่สุดก็คือความเป็นกลางคือต้องเข้าข้างคนดีด้วยปัญญาจบ
ค่ะ ค่ะอันสุดท้าย
มีสามสามอย่างอ่าได้ได้เขาเขาเขาคนที่รู้แล้วแต่ว่ายังมาไม่ได้วิบากของเขา มันวิบากของเขา แม้คนมาแล้วก็ยังไม่ค่อยได้วิบากของเขาเหมือนกัน อย่างในนี้มาไม่ก็ได้ มาก็อาศัย ทีละนิดทีละนิด ทีละนิด เอามั่งไม่เอามั่ง อาศัยไปก็ไม่เป็นคนที่เรียกว่า ต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขาจะไล่ไป ก็อยู่ไป <laughs> ก็ยาวนาน
ไปวันๆฝันถึงดวงดาว
ยาวนานก็คนนี้ก็ยาวนาน ระวังจะเป็นนางวิสาขานะ <laughs> หรือเป็นเทวดาติดแป้น เมถุนสังโยคที่เจ็ด
ข้อที่เจ็ด
เทวดาติดแป้นอยู่นาน เป็นพวกที่ศีลพัตตปรามาส มีศิลปปรามาสกับสีลพัตตุปาทานแตกต่างกันเคยอธิบายหมดแล้ว ศีลปตปรามาสคือมีสมาธิฐิแล้ว ผ่านสักกายทิฏฐิแล้วผ่านวิจิกิจฉาแล้ว ศีลปตปรามาส ศีลพจน์รู้แล้ว ศีลวิธีปฏิบัติสมาธิฐิรู้แล้วแต่คุณยังไม่เอาจริงยังเลาะๆและและเล่นเล่นหัวหัว อ่าเหมือนกับตำรวจจะมาเคยอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่าง ตำรวจไปจับโจร รู้โจรแล้วและโจรก็อยู่ในมือแล้ว นั่งพุ้ยก็ต้มกินอยู่กับ โจรนั่นเออไปสนุกสนาน ก็ไปจับสักที
หมุนบ่อนหมุนบ่อน
ซึ่งมันเกิดได้ทุกระดับ
นั่นแหละมันก็ช้านานปปัญจรามตายินดีในความเนิ่นช้า เนี่ยยินดีในความเนิ่นช้ามันไปยินดีได้ยังไงกับความเนิ่นช้าอยากจะบรรลุอรหันต์เร็วๆไหมอยากแต่คุณก็ไม่ประพฤติอยากตามจริงเลยคุณพุทโธเอ้ยเอาแต่พูด
อ๋อเขาเรียกว่าความอยากกับความ กระทำไม่ตรงกัน
ไม่ไม่เข้ากันเลยมันไม่เข้ากัน อยากรู้รู้แล้วแต่ไม่เอาจริงสักทีอ่ะ มันน่าเคาะหัวนะคนพวกเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ใช่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องชี้หน้าตัวเองหรอก
ของพ่อคูณนะเคาะกะโหลก
นั่นน่ะไม่เอาจริงนะทีละหล่อแหล่ๆรู้
หาอยู่นั่นแหละไม่จนสักที
อ่า เนี่ยพวกศิลปปรามาสเนี่ยมันน่าเคาะหัวจริง พวกตำรวจจับโจร แล้วก็เลี้ยงโจรอยู่อย่างนั้นน่ะอะไรวะ แล้วจะมาขอขึ้นเงินเดือนมึงเอกเนี่ย
เดี๋ยว เขาว่าถ้าจับหมดเดี๋ยวไม่มีงานวันหน้าไม่มีให้จับครับ
อ๋อ
อย่าอย่ามาแก้ตัวแบบนี้
ตำรวจ
ใช่
อย่ามา
เลี้ยง
คือคือไปทำแล้ว
แก้ตัวแบบนี้ตำรวจแบบนี้แล้วตำรวจไปจับโจรเนี่ยอย่า
คือผม ไม่
ไล่ออกจากตำรวจแน่นอน
คือ คือประสบการณ์จริงก็บอกลุงว่าโอ้สวัสดิ์พ่อเราเดี๋ยวมือผมมีจับหรือปีหน้าเดี๋ยวมันจะมากกว่าเขา
มันนี่ละอ้างอิงพวกเชโกนี่อ้างอิงแบบนี้มันน่าเคาะหัว
คนทำงานเนี่ย
อาปะฟ้านวลบอกว่า กิเลสใครใครก็หวง
เออ เออเหมือนเพลงเลย ของของใครของใครก็ห่วง
เออก็อาจจะเอาเอาตัวอย่างไอ้ที่บ้าๆบอๆงงๆ
แต่พวก
งั้นครับ
เงาๆมา
งั้นโควิดไม่ไม่เกิดนะฮะเพราะว่า
พวกที่ศีลป แต่พวกศิลปตุปาทานนี่แย่กว่าอีกคือไปไม่รู้เรื่อง
นั่นโง่กว่า แต่พูดจริงๆน่าสงสารกว่าแต่ไอ้ศิลปตปรามาสนี่ไม่น่าสงสารน่าเคาะหัว
น่าสงสาร นะข้อ แต่ข้อ
ไอ้ศิลปตุปทานน่าสงสารเขาเพราะว่าเขาเขาไม่รู้จะเอาแต่เป็น
อยู่ยังอยู่ไกลยังอยู่ไกล
นั่นน่ะเขามีศีลพจน์แบบตามจารีตประเพณีซึ่งมันยังไม่เข้าสมาธิ
อืม
จารีตประเพณีต่อไปเนี่ยเจอไหมล่ะคน
ครับ
พุทธศาสนิกชนน่ะ
ในพวกเราเป็นได้ไหมฮะศีลปทาน
ศีลศีลวัตถุปาทานเยอะตามจารีตประเพณีไปถือศีลก็อย่างนี้นั่งสมาธิทำสมาธิก็อย่างนี้ปัญญาก็ไปตรรกะไปเรียนเอาใส่หัวรู้รู้แปะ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 ไม่นานเดี๋ยวก็ร่วงทิ้งหมด
พวกเราก็มี
อยู่อย่างนั้นเนี่ย
ในพวกเราเป็นได้ไหมฮะศีล
มีมี
ได้
มีอยู่ครับ
ได้ก็เยอะแยะ
มีทั้งสองอย่าง
ได้ พวกเราก็ยังมีอยู่
ทั้งสองแบบ
แต่ว่าเป็นชั้นลึกชั้นละเอียด
แต่มันยังมีแกนพวกเรานี่จะได้จุดสำคัญและแกน เพราะฉะนั้นคนที่มีแกนแล้วเนี่ยมันไม่หลุดหรอกแต่ว่ามันไม่เจริญ เป็นล้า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 นชาติแล้วคุณจะอยู่ไปทำไมอ่ะ จบซะแล้วแล้วเรียบร้อยอรหันต์ให้ได้แล้วคุณจะอยู่ไปทีนี้นะคุณจะจบเมื่อไหร่ก็จะไม่จบเมื่อไหร่ก็จะอยู่เท่ากับอวลิอวโลกิเตศวรก็อยู่ไปเลย ใครจะไปห้ามคุณนะ
พวกเรา พวกเราก็อย่างนี้ครับ ตัวอย่างนะครับที่เคยเห็น รักษาพระพุทธ
คือจะตายเมื่อไหร่จะเกิดเมื่อไหร่จะสูญเมื่อไหร่จะไม่สูญเมื่อไหร่แต่มีสำคัญก็คืออธิบายแล้วนะ แต่ถ้าคุณปรินิพพานเป็นปริโยสารแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ฟื้นนะตอนนี้ อย่างพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ย ปรินิพพานเป็นปริโยสารแล้วจะไม่มีใครได้เห็นเราอีก นู่นนะพวงมะม่วงที่ตัดแล้วตกจากขั้วแตกกระจายแล้วจะไม่มีวันรวมติดกันอีก
พวงไม่มีพวงเป็นพวง